Audio Jungle.
เอ็น เอ ดี พลัส ตัวช่วยสำคัญในการสร้าง เอ ที พี ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานของทุกเซลล์ในร่างกาย พลังงานจำเป็นต่อการซ่อมแซม การสร้างและการคงอยู่ของเซลล์และเนื้อเยื่อ เอ็น เอ ดี พลัส หรือนิโคตินาไมด์อะดีนีนไดนิวคลีโอไทด์ สามารถพบได้ในทุกเซลล์ในร่างกายมนุษย์ เอ็น เอ ดี พลัส จำเป็นต่อกระบวนการเมตาบอลิซึม เปลี่ยนอาหารเป็นพลังงานในร่างกาย อีกทั้งยังช่วยซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นสาเหตุของการชราภาพระดับ เอ็น เอ ดี พลัส จะลดลงตามอายุที่เพิ่มขึ้น มีการประเมินระดับของ เอ็น เอ ดี พลัส เมื่ออายุ ห้าสิบ ปี จะเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของ เอ็น เอ ดี พลัส เมื่ออายุ ยี่สิบ ปี และเหลือเพียง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออายุ แปดสิบ ปี ก่อให้เกิดการเสื่อมถอยของระบบประสาท เกิดภาวะโรคหัวใจ โรคอ้วน และปัญหาอื่นที่เกี่ยวข้องตามอายุขัย เอ็น เอ ดี พลัส สำคัญยังไงในด้านการชะลอวัย เอ็น เอ ดี พลัส ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุของกระบวนการชราภาพ ระดับ เอ็น เอ ดี พลัส ที่ดี ช่วยในการปกป้องระบบประสาท เพิ่มพลังงานให้สมอง ช่วยให้ความจำดีและตื่นตัว ลดอาการสมองอ่อนล้า และยังทำให้อารมณ์ดีขึ้น เรื่องการนอนหลับ เอ็น เอ ดี พลัส ช่วยให้นาฬิกาชีวภาพทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้นอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ การนอนหลับมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เอ็น เอ ดี พลัส ช่วยให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดแข็งแรง เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด รักษาระดับความดันที่ดี ระบบกล้ามเนื้อ เอ็น เอ ดี พลัส ช่วยสร้างและรักษากล้ามเนื้อให้แข็งแรง เซลล์กล้ามเนื้อต้องการพลังงานมหาศาล และ เอ็น เอ ดี พลัส มีหน้าที่หลักในการสร้างพลังงาน เอ็น เอ ดี พลัส ช่วยให้ตับอ่อนและอินซูลินทำงานได้ดีขึ้น ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ระบบสืบพันธุ์ เอ็น เอ ดี พลัส ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน ช่วยกระตุ้นการตกไข่ ช่วยในภาวะมีบุตรยาก ช่วยเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ เมื่ออายุเพิ่มขึ้น เทโลเมียร์จะหดสั้นลงเรื่อยๆ การเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ มีผลทำให้อายุยืนยาวขึ้น คืนความอ่อนเยาว์ให้แก่ร่างกาย
Audio Jungle.